สวัสดีครับทุกๆท่าน วันนี้ก็พบกันในช่อง Tj YouTube อีกเช่นเคย ผมจะมาสอนวิธีโอนเงินรายได้รอถอน โอนขึ้นไปที่ยอดคงเหลือเหรียญไฮบริดนะครับ เป็นของบริษัท hybrid เวิอร์ชอปแห่งประเทศไทยจำกัด พอมาถึงตรงนี้เราก็จะมากดเข้าระบบไฮบริดใหม่ ก็คือไอ้ตรงที่ล็อกอินสีเขียวๆเนี่ย ผมจะแตะตรงล็อกอินสีเขียวๆนี่ปุ๊บ มันจะขึ้นมาอย่างนี้ บรรทัดแรกเราก็จะใส่ user ของเรา บรรทัดแรกใส่ user แล้วนะ ผมจะใส่ user แล้วครับ ตอนนี้ใส่ user แล้ว พอเราใส่ user บรรทัดแรก บรรทัดที่สองเราก็อาจจะใส่รหัสผ่าน ผมก็แตะลงไปนะครับ ใส่รหัสผ่าน พอเราใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้ว พอใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้ว เราก็มาแตะตรงที่ว่าเข้าสู่ระบบสีน้ำเงิน มันก็จะบอกว่าสำเร็จ เราก็มาแตะสีเหลืองๆนี้เพื่อปิด ไม่ปิด แล้วก็มาเลื่อนดูตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้จะสังเกตเห็นว่า เราก็ขยายดู ขยายดูนะครับ ขยายดูก่อน ก่อนที่เราจะไปโอนเหรียญเนี่ยนะครับ พอมาตรงนี้เราก็อาจจะมาแตะไอ้สามขีดซ้ายมือข้างบน เราแตะเข้าไปปุ๊บนะครับ พอมาแตะสามขีดข้างบนเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปแตะ wallet นะครับ มาแตะ wallet แตะ wallet ตรงนี้ จะสังเกตเห็นว่า เห็นไหมครับเนี่ย ยอดคงเหลือเหรียญไฮบริด 99.40 นะครับ แล้วก็ยอดคงเหลือคะแนนไฮบริด 200 ที่เราจะเอาไปแลกสินค้า แล้วก็เพดานรายได้ที่เหลือนี่เป็น 000 แล้วก็รายได้รอถอนนี่แหละ รายได้รอถอนนี้เราจะโอนนะครับ เราจะโอน 148 หรือ 148 เนี่ย รายได้รอถอนเนี่ย เราจะโอนขึ้นไปข้างบนนะครับ มันจะขึ้นไปยอดคงเหลือเหรียญไฮบริดข้างบนที่ 99.40 นั่นแหละนะ อันดับแรก หลังจากนี้เราก็มาแตะที่ไอ้สามขีดเนี่ยครับ แตะสามขีด จากแตะสามขีดเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะไปแตะแพ็กเกจนะครับ ผมก็จะมาแตะแพ็กเกจเนี่ย แตะแพ็กเกจเข้าไปปุ๊บ หลังจากนั้นผมก็จะมาเลือกตรงแพ็กเกจนี่ครับ เลือกตรงแพ็กเกจเนี่ย เราก็เลือก 50 นะครับ เลือก 50 ไปปุ๊บ นะ เลือก 50 เรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่รหัสนะครับ ใส่รหัสตรงช่องข้างล่างนี่ว่ารหัสความปลอดภัยนี่นะครับ ผมจะใส่รหัสนะครับ ใส่รหัสเข้าไปเลยนะครับ หลังจากใส่รหัสเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะมาแตะไอ้ตรงสี ตรงที่ว่าส่งนี่ครับ ตรงที่ส่งนี่นะครับ กดส่งกดปุ๊บเนี่ยมันก็บอกว่าสำเร็จนะครับสำเร็จ แล้วก็ปิดสีเห็นไหมสำเร็จ สำเร็จแล้ว พอขึ้นตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปเช็คดูนะครับว่าที่ว่าเหรียญที่ว่ารอถอนเนี่ยของเรามันจะขึ้นมาเท่าไหร่ เราก็มาแตะ3ขีดดูนะครับ แตะ3ขีดดู แล้วก็มาแตะที่ wallet อีกครั้งหนึ่งเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ยอดคงเหลือเมื่อกี้นี้นะครับเห็นไหมยอดคงเหลือมันจะขึ้นมาเป็นมันรวมนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมมันจะเปลี่ยนแปลงไปหมดนะครับ เมื่อกี้นี้ไอยอดคงเหลือเหรียญไฮบริดมันก็เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ยอดคงเหลือคะแนนไฮบริดเมื่อกี้นี้มันเป็น200ใช่ไหมมันก็ขึ้นมาอีก50เป็น250แล้วก็เพดานรายได้ที่เหลือเมื่อกี้นี้มันเป็น0000นะ แต่ตอนนี้มันเป็น2นี่แหละไอเพดานรายได้ที่เหลือนี่เขาเรียกว่าสมัยก่อนเขาเรียกว่ากรอบรายได้นะครับไอที่เหลือเนี่ยตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวทำเงินวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ไอรายได้รอถอนของเราเนี่ยมันก็จะเป็น00เมื่อกี้นี่มันมี100กว่านะครับมันก็จะขึ้นไปอยู่ข้างบนยอดคงเหลือเราก็จะได้เหรียญเพิ่มนะครับ อันนี้คือวิธีการโอนเงินรายได้รอถอนนะครับ โอนเงินรายได้รอถอนขึ้นไปรวมกับยอดคงเหลือเหรียญไฮบริดข้างบน ที่ผมได้บรรยายมาข้างต้นเป็นการโอนเหรียญรอถอนขึ้นไปข้างบนนะครับ ซึ่งเป็นของบริษัท hybrid เวิอร์ช็อปนะครับ ซึ่งคุณชัยวัฒน์ ชัยจินวัฒน์เป็นประธาน เป็นผู้ก่อตั้งแพลตฟอร์ม hybrid เวิอร์ชอป อดีตของท่านเป็นผู้บริหารในหลายธุรกิจเครือข่ายระดับโลก ท่านมีประสบการณ์ในการบริหารบริษัทเครือข่ายในประเทศไทยมากกว่า 30 ปี ผู้ร่วมก่อตั้ง และบริหารธุรกิจ hybrid เวิอร์ชอป และก็คิดระบบจ่ายผลตอบแทนรูปแบบใหม่ที่ตอบโจทย์การทำธุรกิจออนไลน์ในยุคปัจจุบัน ถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับ ใครที่จะสนใจก็ดูลิงก์ข้างล่างนะครับ ถ้าหากว่าท่านอยากจะทำธุรกิจนะครับ ก็ คอมเมนต์มาใต้คลิป ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิป นะ ถ้าจะ สอบถามอะไรต่างๆ ก็คอมเมนต์มาได้หลังจากนั้นนะครับ พอเราโอนเหรียญเรียบร้อยแล้ว เราก็ มาแตะที่3ขีดซ้ายมือข้างบนนะครับเราก็แตะเข้าไปเลยครับ แตะเข้าไปปุ๊บ จะสังเกตเห็นว่า บรรทัดข้างล่างนี่นะครับ นับจาก wallet ลงมานะครับ 1 จาก wallet ก็มีแพ็กเกจแล้วก็โปรไฟล์แล้วออกจากระบบ ผมก็จะกดออกจากระบบนะครับ ขอบคุณทุกๆคนครับ ผมจะแตะออกจากระบบแล้วนะครับ แตะเข้าไปเลย แตะเข้ามาก็มันก็จะมาตรงนี้สินค้าแนะนำต่างๆนะครับ